นี่นะคะผู้ใหญ่ตุ่มจะพาทุกคนนะมาเที่ยวชมสวนเกษตรนะคะ กับพี่น้องเกษตรกรบ้านศรีเทพน้อย ซึ่งมาวันนี้นะคะเขาได้ทำการเพาะปลูกนะคะ เป็นอะไรเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปติดตามชมนะคะ เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ
ง่วงไหม
ทุกคนลองทายสิคะว่านี่คือต้นอะไรนะคะ เฉลยนะคะมันคือ พริกนะคะพริกซึ่งวันนี้เนาะพี่น้องเกษตรกรบ้านศรีเทพน้อยของเรานะคะ ใครเนาะที่เป็นคนปลูก เดี๋ยวผู้ใหญ่ตุ่มนะคะ จะพามาคุยกับเจ้าของแปลงนะคะ ในการปลูกพริกนะคะพริกพันธุ์พื้นเมืองนะคะ สวัสดีค่ะ คุณป้าละเอียดผลทวีนะคะ เจ้าของสวนพริกพันธุ์พื้นเมืองนะคะ ป้าเอียด
อืม
ปลูกพริกนี่กี่ไร่คะเนี่ย
3 ไร่ได้
ฮะ
3 ไร่
3 ไร่ นะคะ3 ไร่
อ่า
นี่เลยนะคะ ทุกท่าน อ่ะ
อืม
นี่นะคะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่วันนี้เนาะวันนี้ป้าเอียดมาทำอะไรบ้างคะเนี่ย
อืม ได้รุ่นให้น้ำนี่สายหยดเม็ดๆอยู่เลยให้น้ำมันด้วย
ที่ทำตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่าป้าเอียดเนี่ยตอนนี้ เราเนาะถือว่าเป็นเกษตรกรนำร่องของบ้านศรีเทพน้อยเราที่
อืม
กำลังนะคะในการที่จะเตรียมลงทะเบียน GPA นะคะ ก็คือจะเป็นพริกนะคะพริกพันธุ์พื้นเมืองที่เราจะนำร่องในการเขาเรียกว่าเป็นพริกปลอดภัยเนาะใช่ไหมป้าเอียด
ใช่ค่ะ
นะคะตอนนี้ปลูกได้มาได้นานเท่าไหร่แล้วคะเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ ประมาณเดือนกว่าเกือบ2 เดือนแล้วเนี่ยเดือนกว่า
เดือนกว่าๆนะคะ นี่ต้นได้ขนาดนี้แล้วนะคะ เดือนกว่าๆเนาะ แล้วการดูแลนี่เราได้ฉีดยาปุ๋ยเค
ยังไม่ได้ฉีดถอนเอา
ไม่ได้ฉีดเลยใช่ไหมคะ
อืม
อย่างการภาษาบ้านเราเรียกว่าไดรุ่นเนาะ
อ่าใช่
ไดรุ่นนี่คือหญ้าเนี่ยเราไม่ได้ฉีดยาใช่ไหมคะป้าเอียดเนาะไม่ได้ฉีดยา
อืม ไม่ได้ฉีดไม่ได้ฉีด
ใช้การไดรุ่น
อ่า
กับเอามือถอน
ใช่
โอ้โหวันนี้สุดยอดเลยวันนี้ก็ทำทั้งวันเลยใช่ไหมป้าเอียด
ใช่ ทำทั้งวัน
โอ้โหนี่สุดยอดนะคะ อันนี้ต้องบอกว่า
ใช่
ชุดนี้เป็นชุดแรกของบ้านศรีเทพน้อยที่เราได้เตรียมดำเนินการลงทะเบียนนะคะ เป็นพริกพันธุ์พื้นเมืองที่จะเตรียมลงทะเบียน GAP นะคะ เพื่อที่จะ เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้านะคะทางการเกษตรเนาะตอนนี้ป้าเอียดปลูกไปเท่าไหร่นะ3 ไร่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่3 ไร่
นอกเหนือจากนี้แล้วป้าเอียดปลูกอะไรอีกบ้างคะเนี่ย
ฟักทองแตงไทย
อ๋อฟักทองทางด้านแปลงโน้นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วกำลัง
ใช่ โอ้โห
แตงไทยรวมกันเนี่ยเป็น
ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะคะพี่น้องทุกท่านถ้าเป็นเกษตรกรบ้านเรานะคะ หลังจากที่เรา เก็บเกี่ยวข้าวไปแล้วเนาะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงระหว่างการตัดอ้อยนะคะ ตัดอ้อยเนาะ แต่ว่าป้าเอียดนะคะป้าเอียดกับลุงหวันเนาะ
ค่ะ
ก็มาทำด้วยกันกับลูกๆเนาะมีน้องแนนนะคะ น้องแนนพ่อแบงค์ใช่ไหม
ใช่
พ่อแบงค์เนาะ ก็มาช่วยกันทำนะคะ วางเป็นระบบน้ำหยด
ใช่ค่ะ
น้ำที่เรา มาวางระบบน้ำหยดนี้เราเอาน้ำมาจากไหนคะ
จากคลอง
สาธารณะนะคะ อันนี้ระยะเวลาที่จะได้เก็บเกี่ยวพริกพันธุ์พื้นเมืองนี้ประมาณกี่เดือนคะ
ก็ประมาณอีก เดือน2 เดือนไป
นี่นะคะ สุดยอดเลยนะคะ ก็ตอนนี้เนาะ บ้านศรีเทพน้อยของเรานะคะ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าคุณป้าละเอียดพลทวีนะคะ ถือว่าเป็นเกษตรกรนำร่องของบ้านศรีเทพน้อยของเรา ในการที่จะปลูกพริกพันธุ์พื้นเมืองเป็นพริกปลอดสาร ซึ่งต้องบอกว่าน้อยนักที่จะมีคนทำเนาะแต่เราก็ต้องบอกว่าทำด้วยใจเนาะทีนี้วันนี้ป้าเอียดก็คือ แต่ก็ยังถอนไม่เสร็จเนาะยังได้รุ่นไม่เสร็จเราทำเองหรือว่าจ้างเขาด้วยไหมป้า
ทำเอง
โอ้โหเห็นไหมคะวันหนึ่งนี่ยายเอียดไม่ได้ไปไหนดอกมาอยู่แต่สวนพริกนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ไปไหนจริงๆ
มันก็ยังไม่ได้ขูดตอนนี้ผู้ใหญ่ตุ่มยังไม่ได้มันยายเอียดเพราะว่ายายเอียดมาคลุกอยู่กับ
ป่าพริก
ป่าพริกเนาะ แต่ก็ดูน่าภูมิใจนะคะ ตอนนี้ได้เดือนกว่าๆเนาะป้าเอียดเนาะแต่ส่วนพวกปุ๋ยนี่เราใส่เป็นพวกอะไร
ยังไม่ได้ใส่อะไร
ยังไม่ได้ใส่ใช่ไหมคะตอนนี้ก็คือลงแปลงปลูกเนาะแล้วก็วางระบบน้ำหยดนะคะ และนี่ไหมคะที่เห็นเตียนๆในภาษาบ้านศรีเทพน้อยเขาเรียกเตียนๆแบบนี้เนาะ ก็คือทำด้วยมือจริงๆนะคะ เริ่มออกแล้วนะคะ เริ่มออกลูกแล้วเนาะสำหรับ สวนฟักทองนะคะ อีกแปลงนะคะข้างๆของคุณป้าละเอียดนะคะเนาะ สวนฟักทองนะคะ เป็นแปลงที่ติดกับพริกเมื่อสักครู่นะคะเนาะอันนี้แกก็ปลูกไว้อีกต่างหากแยกต่างหากประมาณ1 ไร่นะคะเนาะ เริ่มผลิดอกออกลูกแล้วนะคะ
มาทุกวันก็ใหญ่ทุกวันยาก็ไม่ได้ฉีดสารพิษยาฆ่าหญ้าก็ไม่ได้ฉีดผู้ใหญ่เอ้ยเนี่ย
สุดยอดค่ะสุดยอดเลยนะคะ อยากให้พี่น้องเกษตรกรบ้านเราดูเป็นแบบอย่างนะคะ ถามว่าอันนี้เราจะได้ดีหรือไม่ดีก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นนะคะ เป็นการคิดริเริ่มนำร่องนะคะ
ธรรมชาติ
อยากให้พี่น้องบ้านเราเนาะอย่างป้าเอียดเนาะ ยาเยอะได้ฉีดไหมป้า
ไม่ได้ฉีดเลยดูสิมาให้ไหมสภาพ เอาไม่ทันฉีดตามสภาพ ลูกก็ใหญ่เอาใหญ่เอาอยากให้อะไรใหญ่เหมือนลูกฟักทองจัง
อยากให้อะไร
อยากให้อะไรใหญ่
อยากให้อะไรใหญ่เหมือนลูกฟักทอง
อะไรต่ออะไรนี่เลยไหมเนี่ยผู้ใหญ่ฟักทองไม่ได้ฉีดยามาทุกวันก็ใหญ่ทุกวัน
หน้าเพลินเนาะ
ยาก็ไม่ได้ฉีดสารเคมีก็ไม่มีเนี่ย ใช้มืออย่างเดียวมือโป้นี่